โอเคก็สวัสดีอีกครั้งนะผมก็ใครรู้สึกแปลกใจกับ Stardew Valley Part ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองไหมครับ ทำไมกันนะ อยู่ๆ อยู่ๆ จากการลงเสียงเนี่ย ไม่ใช่ จากการลงเสียงอะไร จากการลงเหมืองเททรายเนี่ย ทำไมอยู่ๆ เนี่ยลงปุ๊บ แล้วมันปุ๊บ มาโผล่ตรงนี้เลย แปลกใจไหม มาโผล่นี่เลย อ้าว เกิดอะไรขึ้น พี่ทำไมอยู่ๆ พี่ลงเททรายดีๆ พี่มาโผล่แบบนี้ได้เลยเหรอพี่ เรื่องมันมีอยู่ว่า สังเกตเลขไฟล์ดีๆครับ ไฟล์ไหนที่ผมทำการอัดเข้าโปรแกรมไปแล้วเนี่ย มันจะมีอ่าแบ่งเป็นเฟรม เฟรมภาพกับเฟรมเสียง อีนี่หายไปครับ หายไปสิบสามนาทีอ่ะ ฉะนั้นแล้ว part ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองมันเลยมีเวลาแค่ ตามที่เห็น เออ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยเอา part ส่วนที่เหลือนั่นน่ะ มา render ให้ดูกันครับ ใครที่ยังจำไม่ได้นะผมก็ลองกลับไปดูแล้วกันนะผม เวรจริง เช็ดเจอแล้ว หลุมไป jumping โหลงมาเจ็ดชั้น เออ เสียงไอ้นั่นมาแล้วครับ งานไม่เจอกันนาน อาการเป็นยังไงบ้าง ไม่เจอกันนานยังทำ damage ใส่เราได้อยู่เว้ย อืม เฮ้ยนั่นมัน หินแร่ครับ เจ็ด ของเยอะเว้ยชอบชอบชอบ อ่อนแอ ไหนดูซิว่ามีอะไรให้เก็บบ้างแถวนี้ ไม่มีว่ะ ทางลงอยู่ไหนเนี่ย งานหยาบกูเจอแล้ว โห อุ๊ยขี้แตก เฮ้ยนั่นมัน emerald เอามา ไอ้นี่เยอะว่ะ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะไปเยอะไปเดี๋ยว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  ทำระเบิดได้ปะวะ ไม่มีถ่านหินครับ ไม่ได้ไม่ได้ movement เอาใช้ movement เอาหลบเอา ทำระเบิดไม่ได้ครับ คือจะบึ้มหัวนะบึ้มได้แหละแต่ระเบิดไม่มีลงเลยดีกว่าอย่าสนใจ ไหนดูซิว่าแถวนี้มีอะไรให้บ้างนะ เฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เพชรล่วง สุโคย วันดวงดีเป็นงี้นี่เอง เพชรมาเป็นก้อนสุดยอดชอบ ผมชักรอถึงฤดูหนาวไม่ไหวแล้วสิ สองร้อยอันน่ะ ยังไม่ลืมเว้ยยังไม่ลืมแต่ยังไม่มีเวลาทำ โห ถ้าเกิดมันจะ drop คันขนาดนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราขายเป็นเอ่อรองเท้า มันถูกครับถูกกว่าที่คิดเยอะจริงๆแล้วก็แลกฮอสโยนทิ้งไป เอ้ยเอ้ยมันใช่เรื่องเปล่าใช่เรื่องไหมหืม โอเคเอาถ่านหินว่ะ เมื่อกี้ได้อะไรมานะอย่างหนึ่งรู้สึกว่าจะไม่ใช่ที่ต้องการ เอ่อ เป็น แซป อ่า โยนไป เอาทองกลับบ้านนิดหน่อยครับผม ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้คุ้ม โอ้ เอ็ม ruby โอ้ย ruby อย่างนี้นี่โยนไอ้นี่ทิ้งเลย โห ที่เหลือเยอะว่ะ ปุ๊บไม่ลง โอเค ตรงนี้มีเห็ดครับ ไม่เอาฮะ ไม่เอาเห็ด โอเค เดี๋ยว ทุกอย่างพร้อม ควรค่าแก่การ bomber สวยงาม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเคฟแครอทเนี่ยเข้าปากหน่อยแล้วกันนะ รึบ ช่วยให้รอดชีวิต แล้วไงเจอเพชร สองก้อน สุดยอด แม่วันดวงดีนี่มันดีจริงๆเลย โอ้ย ชอบจริงๆ ขอดวงดีอย่างนี้บ่อยๆได้ไหม เอ้ย อะไร เอ้ย อะไร อยากเก๋า ไอ้ปลาบินนี่แม่งเก๋าเก๋าเฮ้ย รูบี้อีกแล้ว สุดยอด เอ้ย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  อันนี้หยาบ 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 หยาบมาก มามามา เข้ามา เข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม้หมด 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 ชิบหายแล้ว อือ ผมจะฟาร์มไอ้นี่ครับ ผมจะเอาไปที่อิวเพิ่ม แต่ว่าการฟาร์มต้องแลกกับอะไรหลายอย่าง อย่างเช่น การโดนจิก นี่ไปที่อิวมาแล้ว มามาเข้ามา เอาหมดแล้วครับ โอ้ย ถ้าเกิดผมโดนกัดเพิ่มทีสองทีนี่ผมบอกเลย หยาบ ของในตัวนี้หายเรียบเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องแล้ว โอ้ย โอ้ย เลือด แล้วบิดฟุตก็ drop ว่ะ เดี๋ยวก่อน อะไรขายได้บ้างเนี่ย เสียดายทุกอย่างเลย เอ๊ะ กระทะอุ้ยไม่ได้ อันนี้ถ่านนะ เก็บขายถ่านแล้วกันครับ พร้อมจะกลับยัง สามทุ่มแล้ว โอ้โห โอ้โห ผมว่าผมกินก่อนดีกว่า จริงๆ ผมกลัวตาย ตายมาไม่ขำ จริงๆ พูดเลยถ้าตายมาไม่ขำเลย ตลกร้ายเลยจริงๆ แร่เยอะว่ะ ผมจะขายได้ทิ้งได้มั่งวันเนี้ย ผมเสียดายของมากเลยตอนเนี้ย เอ่อ เศษสลาม กับโคโคนัท เอา คือ มึงจะไม่ต้องทำทางออกให้กูขนาดนั้นไหม ระเบิดอยู่ไหนวะขอบึ้มแม่งสักทีเถอะหมั่นไส้เหลือเกิน หมั่นไส้เหลือเกิน โอเค เคลียร์ เสร็จแล้ว หลุมครับหลุมหลุมโอ้โหหลุมอะไรลงมาแปดชั้นนางอุกก็ให้ นี่ขนาดไม่ได้ใช้อะไรยังลงมายี่สิบสามชั้นเลยเนี่ย สุดยอด ดวงดีนี่มันดีจริงๆ แต่ก็ไม่ได้นะบางคนดวงดีก็ดวงดวงดีแต่ในเกมก็ไม่ได้ดีตามนะ เอ้ยไม่ใช่ดวงข้างนอกมันร้ายในเกมดวงดีไม่ช่วยอะไรก็มีนะ อันนี้มาหาแร่โดยเฉพาะหนุ่ม พวกแร่เนี่ยของดีเลย เออไม่ใช่แร่สิต้องเรียกว่าอัญมณี ของมันจะเต็มอะไรมากมายวะ lobster เดี๋ยวกูก็กินแม่งเลยนี่ เฮ้ย ยอม ยังไงหัวใจอีเล็กก็ครบแล้วนะผมไม่ได้ใช้แล้ว อือหือ ไม่อยากขึ้นเลยว่ะ วันดวงดีอย่างนี้มันเด็ดมากเลย มันได้เยอะอะชอบอะ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้เอานี้มานะผม โทเทม warp ฟาร์ม แล้วก็ของไม่ได้เคลียร์ช่วยเก็บของด้วยฉะนั้นแล้วมันก็เลยได้ของน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะผมซึ่งไม่แน่อาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเตรียมตัวพร้อมกว่านี้ นะ ไปขึ้นกันดีกว่า เหมืองทะเลทรายอันตรายมากจริงๆถ้าเกิดไม่เอาถ้าเกิดไม่เตรียมสลัดมานี่บอกเลยหยาบมากหยาบเลยหยาบแบบหยาบหยาบร้ายเลยจริงๆไปสี่ทุ่มแล้วกลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ย เป็นการลงที่ระทึกมากเลยจริงๆมาถึงบ้านแล้ว เจ้าแมรี่กำลังรอเราอยู่นะผม โอเคเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวผมเก็บของให้ดูก่อนแล้วกันผมว่าจะเก็บอะไรบ้าง แร่ ruby ห้าอัน diamond สาม emerald สอง jade สอง แร่เหล็กห้าเศษเศษแร่ห้าแร่เหล็กห้าเศษทองยี่สิบเก้าโทปาสหนึ่ง amethyst สี่เอา amethyst ไม่มีแล้วว่ะ ช่องมันเต็มอะ อะไรทิ้งได้บ้างเนี่ยเออ เออช่างมาเถอะ เอาที่เก็บได้ก่อนแล้วกันครับ amethyst มันเต็มฝากไว้นี่แล้วกัน อันนี้เป็น rabbit foot เสร็จแล้ว cactus อันนี้ spicy eel สุดยอดเหลือเยอะไปะข้ามวัน ลูกน่าจะนอนแล้วครับแล้วก็เพนนีก็น่าจะนอนแล้วด้วยหมดเวลาแล้ว ไม่คุยหรอวันนี้อ่าไม่คุยก็ไม่คุยปานอน จึ๊บ โหรายได้โคตรต่ำ วันที่เก้าฤดูร้อนปีที่สามครับ โอเค ต่อกันอีกหนึ่งวัน วันนี้วันที่เก้าไม่มีอะไรพิเศษนะโอ้ยเทศกาลอะไรวะ ลูอูเทศกาลเอาของไปใส่ครับ ใช่ปะวะ น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดนี่ไม่รู้ครับ ดวงชะตาไม่ค่อยดีครับปานกลาง เออวันนี้จะเข้าเมืองนะเดี๋ยวอยากทำงานหนักแล้วก็หาอะไรกินด้วยล่ะ จ้า ฮึบ ลูกพ่อเมื่อไหร่จะโตเนี่ยลูก เอ้ย อันนี้จากป้ามานีนะผมเออส่งเพลงมาให้บอกว่าทำให้สัตว์มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยไม่ได้จะเปิด โอเค วันนี้วันอังคารไม่มีอะไรพิเศษนะผมไปร้านไหนไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ละร้านจะปิด เอ้าผมลืมเอาไอ้นี่เข้าเออใช่เมื่อวานลืมเก็บทัฟเฟิลด้วยครับ เอ้ยขี้ลืมจุง ไม่เป็นไร คนเรามันพลาดกันได้ แต่พลาดบ่อยก็ไม่ใช่นะ โอเคเรียบร้อย ผมรู้สึกว่าจะเห็นสัตว์บางตัวยังไม่ออกมานี่ไง เป็นไรไม่ออกมา มีอะไรขุ่นเคืองใจหรือเปล่าบอกเราได้นะโดนแบบว่าโดนแกะแกล้ง โคตรเสียชาติเกิดอะจริงๆถ้าเกิดโดนแกะแกล้ง เดี๋ยวเราหยิบขนแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ อ่ะ เริ่มจากขนก่อนจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเรียบร้อย อ่านมเก็บอันนี้เป็นหญ้าฟางที่เหลือครับเราจะเราเราไม่ต้องสต็อกไว้เราเก็บไปเลยนะผม เดี๋ยวค่อยไปหามาสต็อกทีหลัง แล้วก็เมื่อกี้เห็นลิซ่าเดินออกมาผมว่าน่าจะยังไม่ได้คุย อ้าวแลนคุยแล้วอ๋อตัวนี้ครับตัวซอสยังไม่ได้คุย โอ้ duck feather อันนี้ไข่ โอ้วันนี้เยอะ นับวันยังไงของเยอะนะลูกพ่อทุกตัวรักรักลูกทุกตัวเลยจริงๆจึ๊บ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  ไม่ใช่ไม่ใช่เองไม่ใช่ เฮ้ยสองอันพอ เรามีแค่สองเครื่องอ่ะเรียบร้อย เอาลบ อึ๊บโอเค มา เริ่มการ สกัดน้ำมันครับเออสรุปมันคือเครื่องสกัดใช่ไหม เพราะว่าน้ำมันปกติใช้คำว่าสกัดผมมีคนบอกมาใช่เรารู้มีคนบอกมา ถามว่าศึกษาเองหรือเปล่ามีคนบอก <laughs> โอเคป้าเดี๋ยวแวะไปดูเอ่อ greenhouse ก่อนว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ไม่งอกเลยเหรอ ไม่ครับ เซ็ง ไหนดูซิว่าอาการตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานลืมเล่นกับพวกสลาม ใช่ ลืม ความลืมไม่เข้าใครออกใครหรอก โอ้ทำไมเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆวะ นี่ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมรู้สึกว่ามันเยอะขึ้น อ้าว แล้วกูมาเข้าซอกงี้ตายห่าอ้ายออกไป ให้ฉันออกไปหน่อย เฮ้ย ขอออกหน่อย นั่น หามุมอยู่ เมื่อกี้หาหาซอก ออกทางไหนดีวะ พอเจอซอกแล้ววิ่งออก รอด รอดแล้ว ไม่ ไม่ได้จะเข้ามาอีกรอบ จะขึ้นมา เมื่อวานเราไม่ได้หมักไวน์นะผมหมายความว่า มันจะมีไวน์ที่ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆ ทำไมหญ้ามันขึ้น แล้วทำไมเก็บได้ งง เฮ้ย งงแป๊บ มาเก็บได้วะเฮ้ย โคตรประหลาด ประหลาดเดส เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว นี่ ที่เราใฝ่หา โอเค เสร็จแล้ว เอาอันนี้หมักเข้าไปครับ ฮึบ เสร็จแล้ว อันนี้ถัง เก็บถังไป เรียบร้อย จีจี สบายใจ แล้วก็เดี๋ยว เฮ้ย ป๊อปปี้งอกแล้วนี่ โอเคครับ ดีแล้วให้มันงอกอะขายสามอย่างนี้เพื่อให้เติมเต็ม bundle ของเราครับ พึบ อ่ะ เรียบร้อยหมดแล้ว อันสุดท้าย แอป อ้าว เฮ้ย แอปเปิลครบแล้วด้วย อ่า แสดงว่าวันนี้ต้องมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นแน่ๆนะผม แบบว่า achievement ครบแล้วอะไรอย่างงี้ ขายของทุกอย่างครบแล้ว ผมว่า achievement น่าจะ unlock น่าจะใช่ ชัวร์ๆอ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปนั่งตีไอ้ quarry นิดนึงแล้วกันนะผม แล้วค่อยกลับไปนอนกันนะ ไป โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มฟาดเลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะเยอะพอสมควร